หยุดกินวิตามินซีถ้ายังไม่รู้ 3 ข้อเสียนี้ หลายคนถามหมอเฟิร์นว่า อ้าว วิตามินซีเนี่ยมันเป็นอาหารจากธรรมชาติไม่ใช่หรอหมอเฟิร์น มันมีประโยชน์ไม่ใช่หรอหมอเฟิร์น ใช่ มันมีประโยชน์ แต่มันมีข้อเสียของมันด้วยถ้าคุณไม่รู้ข้อนี้ จริงๆก็ต้องบอกคุณตามตรงก่อนเลยนะว่าวิตามินซีเนี่ย ความจริงแล้วมันไม่ได้มีข้อเสียหรือ มีผลเสียในตัวของมันเองหรอก มันมีประโยชน์ แต่เพียงแต่ว่าบางทีเราเนี่ยกินเกินความจำเป็นทำให้เกิดเป็นข้อเสียได้นั่นเอง วันนี้หมอเฟิร์นก็เลยจะมาไลฟ์ให้ความรู้เรื่องกินวิตามินซียังไงให้ได้ผลและไม่เกิดผลเสียเพื่อให้คุณกินอย่างสบายใจและปลอดภัย ถ้าคุณฟังจนจบคุณจะมีความรู้ในเรื่องนี้เยอะขึ้น แล้วคุณจะกินอย่างปลอดภัยและสบายใจมากขึ้นนั่นเอง หมอเฟิร์นก็ยังยืนยันอีกเสียงนะว่าการกินวิตามินซีเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นเพราะมันมีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอน และเราจะกินทั้งทีเราต้องมีความรู้เรื่องนี้เพื่อช่วยให้คุณเนี่ยสบายใจ สวัสดีค่ะใบไผ่ แน่นอนว่ากินเข้าไปแล้ววิตามินซีมันถูกขับออกอยู่แล้ว ถ้าคุณกินตอนเช้าเนี่ยมันก็จะไปถูกขับออกทางปัสสาวะตอนเย็น แต่ถ้าคุณไปกินตอนเย็นมันก็จะถูกขับออกทางปัสสาวะตอนเช้าแทบจะทั้งหมดอยู่แล้ว แต่เพียงแต่ว่าถ้าเราไปกินเกินความจำเป็นอ่ะมันจะเกิด 3 ข้อเสียที่คุณต้องรู้ไว้อย่างนี้นะ มาเริ่มข้อแรกกันเลยเนาะ ข้อแรกงานวิจัยก็โชว์ขึ้นมาแล้วเนาะ คือ คุณไปกินปริมาณที่สูงจนเกินไป สูงขนาดไหน สูงของหมอเฟิร์นก็คือสูงเกิน 2,000 มิลลิกรัมนั่นเอง เพราะมันมีงานวิจัยบอกแบบนี้ค่ะว่า เมื่อไหร่ที่คุณกินวิตามินเกิน 2,000 มิลลิกรัมเนี่ย จะไปเพิ่มโอกาสการเกิดนิ่วในไตได้ ดังนั้นถ้าคุณกินวิตามินซีอยู่นะ ให้คุณสังเกตว่าในแต่ละวันคุณกินปริมาณเท่าไหร่ ถ้ามันเป็นเม็ด 1,000 มิลลิกรัม ทริคง่ายๆอย่างนี้ให้คุณหักครึ่งกินเช้า 500 มันก็จะเหลือ 500 ใช่ไหม ถ้าเราหักครึ่งเม็ด 1,000 นะ เช้า 500 เย็น 500 อันนี้ก็จะปลอดภัย เพราะวันหนึ่งคุณก็กินแค่ 1,000 มิลลิกรัมก็พอแล้ว เรามาบอกงานวิจัยนี้ เขาบอกว่าถ้าเรากินเกิน 2,000 เนี่ย มันจะไปกระตุ้นการเกิดนิ่วประเภทที่เป็นแคลเซียมนั่นเอง ดังนั้นปลอดภัยที่สุดอย่ากินเกิน 2,000 มิลลิกรัมเนาะ หรือมีอย่างนี้ด้วย ถ้าใครที่มีความจำเป็นจริงๆอะหมอเฟิร์นต้องกินเกิน 2,000 มิลลิกรัม เพราะว่าช่วงนี้อาจจะไม่สบายหรือต้องการข้อดีของวิตามินบางอย่าง อาจจะไปกระตุ้นภูมิอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ให้หมอเฟิร์นแนะนำอย่างนี้ คือถ้าคุณมีความจำเป็นที่จะกินเกิน 2,000 มิลลิกรัมเนี่ยนะ ให้คุณดื่มน้ำตามระหว่างวันเยอะๆ เยอะๆขนาดไหนก็คือ 2-3 ลิตรต่อวัน ก็จะช่วยในการขับออกให้ได้ดีขึ้นเนาะ มาข้อถัดไป ใครมีคำถามคือพิมพ์มาได้เลยนะ ถ้าหมอเฟิร์นรู้ก็จะตอบให้เนาะ ข้อ 2 คือ มันจะไปเพิ่มการดูดซึมของธาตุเหล็กเกินความจำเป็นนั่นเองหลายคนบอกว่า มันช่วยลดเลือดจางไม่ใช่หรอหมอเฟิร์นมันไปเพิ่มการดูดซึมของธาตุเหล็กมันก็ดีไม่ใช่หรอดีค่ะแต่ถ้ามันไปเกินความจำเป็นมันย่อมไม่ดีอะไรที่ไม่พอดีเนี่ยมันย่อมไม่ดีถูกไหมเขาพบอย่างนี้เขาพบว่า ในคนปกติเนี่ยมีธาตุเหล็กก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วกินวิตามินซีก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว แต่ในคนที่มีโรคบางโรคคือโรคอะไรโรคทาลัสซีเมียเพราะมันเป็นอย่างนี้ค่ะหมอเฟิร์นจะเล่าให้ฟังให้เข้าใจง่ายเนาะคนที่เป็นโรคทาลัสซีเมียเนี่ยเม็ดเลือดแดงของเขาจะมีรูปร่างที่ผิดปกติผิดปกติยังไงเราเตรียมรูปมาให้ด้วยผิดปกติแบบนี้คนปกติก็จะเป็นลักษณะกลมๆแบนๆอย่างนี้ใช่ไหมแต่ในคนที่เป็นทาลัสซีเมียเนี่ยมันจะมีรูปร่างที่ผิดปกติซึ่งไอ้รูปร่างแบบนี้มันทำให้เม็ดเลือดแดงที่ปกติจะอยู่ในร่างกายเราประมาณ4เดือนเนาะอายุขัยของเขามันจะตายเร็วกว่าปกตินั่นเองซึ่งเวลาที่มันตายเร็วซากของมันก็จะกลายเป็นธาตุเหล็ก ซึ่งในคนที่เป็นทาลัสซีเมียเนี่ยธาตุเหล็กก็เยอะอยู่แล้วแล้วเม็ดเลือดแดงตายมันก็ยิ่งสะสมเยอะขึ้นไปอีกเวลาที่คุณไปกินวิตามินซีเกินกว่า 2,000 มิลลิกรัมจะทำให้คุณเนี่ยมีธาตุเหล็กที่เกินความจำเป็นกินวิตามินซีก็ไปดูดซึมเกินความจำเป็นไปอีกดังนั้นถ้าให้แนะนำง่ายๆก็คือใครที่เป็นทาลัสซีเมียหรือเป็นพาหะให้คุณกินวันละ1มื้อก็พอแล้ว1มื้อนั้นน่ะให้ไม่เกิน500มิลลิกรัมนะอันนี้ก็จะพอดีและปลอดภัยเนาะห้ามกินเยอะกว่านี้นะในคนถัดไปก็คือ ข้อ3ทับกันหมดแล้วเพื่อน <laughs> ข้อ3ใครมีคำถามถามได้นะข้อ3ห้ามในไหนเขาพบว่ามันเป็นอย่างนี้การกินวิตามินซีเกินความจำเป็นอย่าง 2,000 มิลลิกรัมที่บอกไปในข้างต้นเนาะถ้าคุณกินเยอะเกินไปในบางคนย้ำนะในบางคนไม่ใช่ทุกคนนะในบางคนจะมีโอกาสคลื่นไส้และท้องเสียได้หลายคนอาจจะเคยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมกินวิตามินตัวนี้แล้วคลื่นไส้รู้สึกไม่สบายท้องเลยหมอเฟิร์นหรือกินไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีการท้องเสียแต่ไม่รุนแรงนะแต่ก็สงสัยอยู่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอาหารหรือเป็นเพราะวิตามินอันนี้มันก็จะมีข้อ side effect ของมันนะก็คือข้อเสียบางอย่างที่เกิดแค่ในบางคนก็คือท้องเสียกับคลื่นไส้นั่นเองดังนั้นก็ให้ระวังบางคนก็ไปกินตอนเช้าที่ท้องว่างใช่ไหมก็อาจจะรู้สึกไม่สบายท้องได้ดังนั้นกินกับมื้ออาหารก็จะช่วยได้ อันนี้ที่หมอเฟิร์นเอามาบอกให้ฟังเนี่ยคือ สรุปง่ายๆอย่างนี้ key มันก็คือเวลาที่คุณกินวิตามินซีเนี่ยอย่ากินเกิน 2,000 มิลลิกรัมถ้ากินเกินกว่านั้นคือหมอเฟิร์นไม่รับผิดชอบแล้วนะอันนี้เพราะว่างานวิจัยส่วนใหญ่เขาไปอ่านมาแล้วเขาก็บอกว่าถ้าให้ safe และปลอดภัยกับคุณที่สุดก็คืออย่ากินเกิน 2,000 มิลลิกรัมเพราะไม่งั้นมันอาจจะเสี่ยงเกิดโรคนิ่วเกิดอาการท้องเสียคลื่นไส้หรือมีธาตุเหล็กการดูดซึมธาตุเหล็กที่เกินความจำเป็นนั่นเอง และในคนที่เป็นพาหะทาลัสซีเมียก็ให้ระวังอย่ากินเกินวันละ 1 มื้อและมื้อละไม่เกิน 500 มิลลิกรัม สรุปง่ายๆอย่างนี้เนาะเข้าใจง่าย ที่หมอเฟิร์นเอามาเล่ามาบอกวันนี้เพราะว่าเห็นคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยกินวิตามินซีกัน แล้วก็มีทุกบ้านเลย บ้านหมอเฟิร์นยังมีเพราะหมอเฟิร์นเองก็กินเหมือนกัน เป็นคนหนึ่งที่กินวิตามินซีแล้วอยากเอาความรู้ตรงนี้มาไลฟ์บอกมาแบ่งปันให้คุณ เพราะคุณจะได้มีความรู้ในการกินวิตามินซี เพราะวิตามินซีเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นแล้วให้ประโยชน์เหมือนกัน แต่ถ้าเราไม่รู้ว่ามันมีข้อเสียอะไร เราก็จะกินแบบกังวลน่ะ กินแบบไม่สบายใจเลยดังนั้นความรู้ในวันนี้มันจะทำให้คุณเนี่ยกินอย่างสบายใจ กินอย่างปลอดภัยมากขึ้น และถ้าคุณได้รับประโยชน์ในวันนี้อย่าลืมกดแชร์แบ่งปันความรู้แบบนี้ไปให้เพื่อนเพื่อนรอบตัวของคุณให้คนที่คุณรักของคุณได้เลยนะ เพราะว่าหมอเฟิร์นรู้ว่าอีกหลายคนที่กินแบบกล้าๆกลัวๆเนาะกินแบบว่าจะกลัวเป็นไตกินแล้วเป็นนิ่วไหมหมอเฟิร์นไลฟ์นี้มีคำตอบให้คุณหมดเลยแชร์ออกไปได้เลยเนาะเพราะเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้มากขึ้น เราก็จะสบายใจไร้กังวลเรื่องอาหารเสริม วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้เนาะขออวยพรให้คุณอย่างนี้ละกันให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรงและหน้าเด็กลงใครมีคำถามอะไรพิมพ์ทิ้งไว้ได้ที่คอมเมนต์เลยนะ เดี๋ยวหมอเฟิร์นตอบทุกคน รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ